พระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เสนอ ตอนที่หนึ่ง อารัมภกถา อิติปิโสภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อรหัง เป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ วิชชาจรณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว โลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งโลก อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นสารถีฝึกคนที่ฝึกได้ อย่างไม่มีผู้ใดยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษสานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ภควาเป็นผู้จำแนกธรรมอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก่อนที่ท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ล้วนแต่ได้ตั้งความปรารถนามาเนิ่นนาน เริ่มตั้งแต่ตั้งความปรารถนาด้วยใจ นับเป็นเวลาอย่างน้อยถึงเจ็ดอสงไขยกับ ปรารถนาด้วยวาจา เก้าอสงไขยกับและปรารถนาด้วยกายและวาจา สี่อสงไขยแสนกัป ในระหว่างที่ทรงบำเพ็ญบารมี เพื่อจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น เรียกว่าพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์แบ่งเป็นสองประเภทคือ อนิยตโพธิสัตว์ กับนิยตโพธิสัตว์ อนิยตโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ ที่ยังไม่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งว่า จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นิยตโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ ที่ได้รับการพยากรณ์แล้ว จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นิยตโพธิสัตว์มีสามประเภทคือ ปัญญาธิกะโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยกับอีกแสนกัป สัทธาธิกะโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญบารมีแปดอสงไขยกับอีกแสนกัป วิริยาธิกะโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญบารมีสิบหกอสงไขยกับอีกแสนกัป พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย ทรงบำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขย กับอีกแสนกัป จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธ